ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงพลคนตกปลามาแล้วครับ วันนี้ดูถ่ายที่มันตกปลาอะไร <laughs> ติ๊กตัก ตกปลาช่อนอีกแล้ว <laughs> นะครับ วันนี้ลุงพลก็จะพามาตกปลาช่อนนะครับ คลิปที่แล้วพาไปตกปลาฉลาด ตอนนี้พามาตกปลาช่อนบ้างบ่อเพิ่งมาเจอบ่อนี้ก็ลกแต่มีตัวนะครับพอลุงพลดูไว้ตั้งแต่ตอนน้ำท่วมๆแล้วว่าบ่อนี้มันต้องมีตัวเยอะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เพราะแหเขาลงไม่มั่งแล้วข่ายก็ลงให้เต็มเลย ก็มาดูมาติดตามรับชมกันนะวันนี้ลุงพลจะได้กี่แต้มนะครับ วันนี้ <laughs> จะได้กี่ตัวนี่ดูสภาพหมายนะครับ ภาพบ่อโอ้โหยังลกนะครับนี่ยังลกยังลก ยังลกลกไม่พอข่ายรอบเลยโอ้โห มันวงข่ายเหมือนไม่ให้เราตกปลาเลยรอบสระเลยนะครับขอบๆเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดกันเลยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุงพลก็จะหาพยายามหามุมลงนะครับ แล้วมีมุมไหนลงสวยๆหรือพอมีปลาเดี๋ยวก็วันนี้มาติดตามรับชมกันนะว่าลุงพลจะได้สักกี่แต้มนะครับติ๊บปลาช่อนอีกแล้วนะครับมาติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับเดี๋ยวลองไปกระดี่หน่อยนะครับของโปรดเรากันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
มีมุมเดียวนะครับมุมนี้นะครับไปดูแล้วมุมอื่นลงไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตีไกลไม่ได้นะครับถ้าตีไกลก็จะถึงข่ายเขาอีกครับต้องห้ามเกินนะครับมีขีดจำกัดอีก นี่ก็ต้องเสี่ยงนะครับ จะลองให้กระดี่มันขาดสักหน่อยสวะมันก็เยอะนะครับใต้ล่างเนี่ย แต่ลุงพลจะลองเสี่ยงดูก่อน ลงกระดี่ดูก่อนเลยเปิดตอนเช้าจะมีแต้มกระดี่นำริ้วก่อนนะครับ ดูตาก่อน ตอนเช้าต้องรีบนะครับทำแต้มก่อนนะครับเดี๋ยวสายไปแล้วปลาไม่กัดอดไม่มีแต้มนะครับแฮวอีกเดี๋ยวหาลุงพลแฮวอีกนะครับ ลองดูกันนะครับลองกระดี่ก่อนเลยงานโปรดของลุงพล คนตกปลา ห้ามแรงนะครับแรงนะไปถึงข่ายนะครับนะเห็นเส้นๆนะครับข่ายนะครับนั่นข่ายนะ แต่พื้นมันเป็นหญ้าแบบ ลุยๆครับน้ำท่วมติดแล้วก็หลุดนะครับ ครับหลายจ่อมแล้วครับแต่ไม่เห็นยังไม่มีปลาขึ้นบุ๋ยๆนะยังเงียบอยู่เลยนะครับตอนเช้าเนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าไม่กัดนะครับลุงพลก็ จะดูสถานการณ์ใหม่ หาเหยื่อเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวลองสักก่อนสักพักนึงก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ปลามันก็เงียบๆนะไม่มีบุ๋ยไม่มีอะไรเลยนะครับเงียบอยู่เลยครับหรือมาช้าเกินไปปลายังไม่ตื่นนะครับเนี่ย ขนาดเรามาปลุกตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ตื่นกันอีกเนี่ยปลาเนี่ยฮะ ก็ดีก็อยากจะขาดแต่ดันไม่ติดอีกฮะเปลี่ยนเหยื่อตัดสินใจดูแล้ว ปลาไม่กัด ปลาตอก็ไม่พาเหยื่อติดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเปลี่ยนใหม่ เพื่อปลาจะชอบมั่ง ครับก็เป็นกบยางนะครับน้องกางเกงในนะครับนี่ครับกบผิวน้ำกบทรายนะครับน้องเกงในสีแดงนะครับ ครับเปลี่ยนหน่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะเอาผิวน้ำไปอ่อยหน่อย เอาสาวๆไปเล่นนะครับอีน้องเกงในตีมันให้เกงในหลุดเลยวันนี้ ถ้าไม่กัดจะตีเตือนปลาไม่ยอมตื่นมากัดเหยื่อนะครับตีให้เกงในหลุดนะครับ เป็นกบผิวน้ำกบทรายนะครับ น้องกางเกงในสีแดงนะครับวันนี้เดี๋ยวตีจนให้กางเกงในหลุดเลยวันนี้ ถ้าปลาไม่ยอมมากัดเหยื่อ ดูดิปลาจะกัดไหมครับ ปกด้วยเอาสาวๆไปนะครับเนี่ย น้องกบยางน้องเกงใน กบทรายนะครับเดี๋ยวลองดูตีผิวน้ำมั่งเผื่อจะฟุกมีตัว <laughs> เอากระดีไปจ่อมจ่อมตั้งแต่เช้าแล้วไม่มาขึ้นกันเลยเงียบชี้หมด เดี๋ยวนี้เอาน้องกางเกงในลงหน่อย บอกเลยวันนี้ถ้าปลาไม่ตัดตีให้กางเกงในหลุดปลาถึงจะกัดนะครับเกงในหลุดแล้วเดี๋ยวเผื่อ ปลาออกมาดูมั่ง ครับแล้วติดตามรับชมกันต่อเลยครับวันนี้เป็นคิวของน้องเกงในนะครับก็ดีไม่กัด แต่เช้าเลยนะครับ
เอาละครับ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 มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหกัดฟีลิ่งอีกครับ มาแล้ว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 ครับมาแล้ว ขึ้นเลยครับโอ้โหไม่ได้ไซส์โอ้โห ตอนนี้ตัวใหญ่ครับแต่หัวโตไปหน่อย โอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูเลยครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับน้องกางเกงไหนสร้างผลงานแล้วแหมถ้าเกิดวันนี้ไม่กัดนะ มาแล้วแหมน้องเกงนะครับทำผลงานนะครับปาล์มต้องชอบน้องเกงไหนแน่เลยสาวๆมา แหมถ้าวันนี้ทำไมสร้างผลงานนะถอดกางเกงในทิ้งเลยเนี่ย เอาละครับเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับมาแห้วเลยนะครับน้องเกงในเล่นงานแต่เช้าแล้ว ครับ
ครับนะครับนี่ครับ กัดกับหัวโตง <laughs> กบยางนะครับ สายยาวยาวยาว ไงครับท่านผู้ชมนี่นะครับแต่เช้าประเดิมก่อน
ครับน้องเกงในมาปลุกนะครับได้เป็นหนึ่งแต้มนั่นเริ่มขึ้นกันแล้วนะครับนั่นดูเลยครับบุ๋งเบลเลอร์เลยนะครับเดี๋ยวเล่นกันต่อ
ขึ้นที่เก่าอีกแล้วนะครับ โอ้โห เอากางเกงใน ทำไมไปหวดข้างหลังทำไมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก็กางเกงในหลุดหมด
ครับก็ตั้งแต่กัดไปหนึ่งตัวนะครับน้องเกงในเราก็ไม่มีผลงานเลยนะครับเงียบไปเลยนะครับ ปลาไม่ขึ้นมากัดผิวน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวลุงพลก็จะขอเปลี่ยนเป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับเปลี่ยนเป็นหยอนยางบ้างนะครับเดินหนอนบ้างครับปลามันเหมือนอยู่ลึกๆครับไม่ ยอมกัดเหยื่อผิวน้ำนะครับ
กัดนะครับไม่กัด
ครับตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อหนอนมั่งครับ จะเดินหนอนหน่อยนะครับ เพราะเหมือนปลามันจะกัดกินเหยื่ออยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยฮุบผิวน้ำเท่าไหร่ เหมือนน้ำยังจะลึกอยู่ข้างหน้ามันก็จะมีบุ่งลึกอยู่นะครับก็น้ำมันจะไหลลงมาจากเนี้ยครับ จากข้างหลังเราเนี่ยนะครับ ที่อื่นก็ตีไม่ได้เลยนะครับ ดูข่ายเลยครับนั่นเห็นเส้นเลยไหมครับ ล้อมรอบไปเลยเนี่ย มีอยู่หน้าๆเนี่ย ครับเกินเขตก็ไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวไปถึงข่ายแล้วเสร็จงานเข้าแล้วก็เสียเหยื่อแน่นะครับ งานนี้ต้องค่อยๆนะครับนะ ใช้ฝีมือหน่อยครับ เดี๋ยวเดินหนอนกันก่อนนะครับ ว่าจะมีผลงานเพิ่มเติมไหมครับ จากหนึ่งแต้มที่ผ่านมากัดน้องกางเกงในไป แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น เดินหนอนมั่งกระดี่ก็ไม่กัดนะครับ เพราะกระดี่มันจะมีสวะใต้น้ำเยอะมันจะเสีย action นะครับ ตีลงไปแล้วก็ ไม่ค่อยจะมี action เหยื่อเท่าไหร่ก็เลยตอนนี้เล่นเป็นเดินหนอนนะครับมาดูผลงานต่อเลยครับ
ไปเลยวัดวัดเลยตัวห้าวเป้ง ห้าวเป้งวัดเลยครับนี่ห้าวเป้ง ห้าวเป้งมาแล้วครับห้าวเป้งวัดเลยห้าวเป้ง ตัวล้น <laughs> ยังไงครับมันละตัวล้นๆห้าวเป้งห้าวเป้ง นี่ครับห้าวเป้ง
ครับแต้มที่2ผ่านไปนะครับ นี่เราก็ลงมาใหม่ย้ายกล้องใหม่นะครับ เมื่อกี้ไปยุงหลังก็ไกลบีครับมองเห็นหลัง ย้ายมาหน้านะครับ แล้วก็ไอ้กล้องตัวหน้าของเรานะครับ ดูดิหมวกคุมหมดเลย ไม่ทำงานนะครับ ไปเปิดดูที่มีแต่ผ้าหมวก <laughs> ลายพราง ลืมดูนะครับ เอาเลยครับ เดี๋ยวลงกันต่อเลยนะครับ กัดเลยเอาแล้วครับเอาแล้วมาแล้วกัดแล้วครับวัดเลยนะครับแหมลากไปใช้สายเดินหน่อยดึงเลยนะครับ ไม่ได้แล้ววัดยกขึ้นมาเลยครับโอ้โหมีไซส์หน่อยนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ไซส์ห้าวเป้งเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับสายที่3ของเราก็มาแล้วครับ กัดเหยื่อหนอนนะครับตัวนี้ น้องน้องเดี๋ยวโชว์ตัวหน่อยนะครับ โชว์ตัวหน่อย น้องโชว์ตัวหน่อย ไม่ยอมอ้าปากนะครับ แหม กัดหนอนไปอิ่มเก็บเงียบเลย โชว์ตัวหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็คอยอยู่นะครับ จะดูไซส์หน่อยไซส์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ
นะครับ ตึงเลยนะครับ งานสวยงานสวย ครับ หมดเวลาแล้วนะครับ วันนี้ แต่ก็ยังดีนะครับ ที่ยังไม่แห้ว แต่พอกลับขึ้นมาเลยครับ มาดูรถ โอ้โห ไม่รู้ไปเหยียบอะไรมา งานเข้าอีกแล้วครับนี่ดูเลย <laughs> แบนตะเล็ดตะเต๋เลยนะครับ นี่ โอ้โห งานเข้าแล้วต้องเดินกลับบ้านซะแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปหาร้านปะยางก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยแถวเนี้ย เพราะเรามาต่างหมู่บ้านด้วย <laughs> เราก็ไม่รู้จักร้าน เดี๋ยวต้องไปหาถามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็วันนี้ลุงพลก็หมดเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ได้กี่แต้มนะครับ วันนี้ครับ นี่แช่น้ำมาตรงนี้ครับนี่ ก็พอได้นะครับ ถึงไม่ใหญ่ แต่ก็พอได้แต้มได้3แต้มนะครับ3ตัวไซส์ก็มีครึ่งโลมั่งอ้วนมั่งนะครับ เล็กมั่งนะครับ ก็ยังดีนะครับ ที่ไม่แห้วนะครับ ยังไงบ้างครับวันนี้ก็พอได้ตัวนะครับ แต่ไม่แห้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงพลก็วันนี้ก็ขอสวัสดีและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทั้งพี่นี่ น้องๆน้าๆหนูๆลูกๆหลานๆนะครับ ที่มาติดตามรับชมลุงพลคนตกปลานะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ ขอขอบคุณมากเลยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงพลหน่อยนะครับ